สวัสดีจ้า แม่สินจ้า แม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำ Spot เช้าวันจันทร์ปรับลดลงกว่า สิบ ดอลลาร์จากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐด้านเงินบาทเช้านี้นะคะอ่อนค่าลงบริเวณ สามสิบจุดเก้าศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศไม่ปรับลดลงตามทองคำโลกฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำ Spot คาดจะเคลื่อนไหวในกรอบบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์โดยจะมีแนวรับแรกนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์หากหลุดลงไปได้นะคะจะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์หากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจากฮั่วเซ่งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทขายออก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ขายออก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคม ปี สองห้าหกสี่ ประกาศราคาครั้งที่หนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็คงที่จากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำกี่ครั้งและราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังเป็นช่วงๆพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะที่สำคัญนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ